มาแล้วเนาะ เข้ามาทักทายสบายดีทุกๆ ท่านอีกรอบเด้อเนาะ กับช่วงของฮานอยเนาะ วันที่ 6 ธันวาคม 66 มื้อนี้ก็มาพ้อกันเนาะ อีกเป็นครั้งที่สอง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ มื้อเช้านี้ก็เนาะ ไปรับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆ แล้วเนาะ บ่ว่าสิเป็นนิเคอิ VIP แล้วก็นิเคอิปกติเนาะ มื้อเช้านี้ก็ปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ติดตามแนวทางหุ้นของน้องหวานใจเด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมารับโชครับทรัพย์กันอีกเนาะ กับช่วงของฮานอยเนาะ เข้ามาเอาค่ากับข้าวกันรอบเย็นเด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ท่านใดที่เข้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำแน่เนาะ เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะ ด้วยการเข้ามาชมคลิปให้เนาะ แล้วก็เข้ามาเอาตัวเลขเอาแนวทางดีๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ โอนไวจ่ายชัวร์ แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเด้อเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะจิ้มเนาะ ในแนวทางฮานอย อย่างเช่น ฮานอยเฉพาะกิจ กาชาด แล้วฮานอยสามัคคีเนาะ บ่มีร้านที่จะจิ้มจะซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เลยเด้อเนาะ บ้านมั่งมี 666 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ทางร้านจะให้บริการทุกๆ แนวทางเด้อเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยเฉพาะกิจ สามัคคี แล้วก็กาชาด พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP เนาะ คือจะให้บริการทุกๆ หน่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะ ให้กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ตรงคอมเมนต์เด้อ ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ บ้านมั่งมี 666 กดตรงที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไป จะเข้าไปหาไลน์เนาะ แล้วก็ทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะ แต่อย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะพี่น้องเนาะ จะได้สิทธิ์แบบว่าโอนไวทันใจแน่นอนเนาะ เข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเด้อเนาะ รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ท่านใดที่ว่าบ่เคยเข้าไปก็ลองเข้าไปใช้บริการได้เด้อเนาะ เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีคือกับชื่อร้านเลยเนาะ เข้ามาก็มารับโชครับทรัพย์ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะ โดยการกดไลค์กดแชร์ หรือว่าเนาะ เข้ามาชมคลิปให้หวานใจก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ วันที่ 6 ธันวาคม 66 หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 6 เนาะ ฮานอย มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 4 กับ 6 เด้อเนาะ ก็เจาะให้ก็มี 40 41 42 47 แล้วก็ 48 เนาะ 40 41 42 47 แล้วก็ 48 เด้อ เจาะ 6 ก็มี 60 61 62 64 แล้วก็ 68 เนาะ 60 61 62 64 แล้วก็ 68 เด้อ มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 4 กับ 6 เนาะ ในแนวทางของฮานอยเนาะ ท่านใดที่มักก็ลองไปพิจารณาได้เด้อเนาะ ทุกๆ หน่วยเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งฮานอยกาชาด สามัคคี เฉพาะกิจ ฮานอยพัฒนา พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP เนาะ สำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของฮานอยเนาะ แต่ว่ารวมถึงห้าหกหน่วยที่หวานใจได้เว้ามานี้เนาะ บางท่านก็อาจจะแบบมีทุนน้อยหนึ่งเนาะ ก็จะเล่นหมดทั้งห้าหกหน่วยเนาะ บางท่านก็อาจจะทุนน้อยเนาะ ก็จะเล่นแต่พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP เนาะ บ่ว่าท่านจะจิ้มจะเจาะในแนวทางของหน่วยใดก็ขอให้มาตัวที่น้องหวานใจได้คัดออกมาให้เด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องนำเนาะ ก็คือให้บริการทุกๆ แนวทาง มักในแนวทางใดก็ให้กดเข้าไปสอบถามแอดมินเนาะ แล้วก็จับจองกันได้เลยเด้อเนาะ ท่านใดที่เข้าไปแล้วมีปัญหาหยังก็ให้เข้ามาคอมเมนต์เนาะ สอบถามกันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาชมคลิป เข้ามาเนาะ เอาแนวทาง ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ แล้วก็ไปพ้อกับหวานใจอีกรอบหนึ่งเนาะ กับช่วงของลาวพัฒนาเด้อเนาะ ฝากกดติดตามไว้นำเนาะ ขอให้ท่านจงโชคดี